สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมามืดๆนิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาตมารีวิวเนี่ยครับ หลอดไฟล่อแมลงนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าแบล็คไลท์นะครับ แบล็คไลท์ ก็เป็นหลอดไฟที่เขาว่ากันว่าล่อแมลงมาครับ ก็ดูเอา แมลงมันก็มีมาอยู่ แต่วันนี้ก็มีแต่ตัวเล็กๆครับ ไม่ค่อยมีตัวใหญ่เท่าไหร่นะ ก็มาติดที่นี่ครับ ติดให้พวกกบมันได้กิน พวกแมลงมันจะได้โตเร็วๆ จะได้ลดต้นทุนอาหารอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้นะครับผมซื้อมาจากร้านไฟฟ้านะครับ เป็นเงิน 170 บาทนะครับ ถ้าสมมติใครอยากได้ก็หาซื้อเอาได้นะครับ มันก็จะมีทั้งแบบเป็นหลอดนะครับ แล้วก็เป็นแบบดวงเล็กๆนะครับ เป็นแบบหลอดยาวแล้วก็เป็นแบบหลอดกลมๆนะครับ หลอดกลมๆ หลอดเกลียวอะไรประมาณนั้นนะ แต่ผมได้แบบนี้มา เห็นในโซเชียลมีเดียก็น่าจะมีครับ ใน Facebook ใน Lazada ใน Shopee อะไรพวกนี้ครับ ก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ อันนี้ก็ขออภัยนิดนึงก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็เห็นเนี่ยครับ เห็นตัวเหลืองๆอยู่นะครับ ตัวเหลืองๆ ตัวที่แบบสีอ่อนๆหน่อยก็จะเห็น แต่ฝั่งนี้แบบตัวเข้มๆหน่อยก็จะไม่เห็น เพราะว่าปิดไฟ เปิดแต่อันนี้ครับล่อแมลง ถ้าสมมุติใครเลี้ยงตามบ้านอะไรครับ น่าจะมีไว้นะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ น่าจะกบเขาน่าจะชอบพวกแมลงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ลองหาซื้อเอาได้นะครับ ไม่แพงไม่แพง <laughs> เนี่ยครับ ก็มีร่วงไปแล้วกบเขาก็กินกันนะครับ เนี่ยครับ กระโดดกินแมลงกัน ไม่รู้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หล่าฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ